หน่วยที่ 8 การสร้างไตเติลด้วยข้อความ สาระการเรียนรู้ก็จะประกอบด้วยการใส่ข้อความ การเคลื่อนย้ายตำแหน่งของข้อความ การกำหนดรูปแบบของข้อความ การกำหนดชนิดของตัวอักษร การปรับมุมองศาของข้อความ การใส่สีของข้อความ การกำหนดเส้นขอบข้อความ การนำข้อความมาสร้างเป็นวิดีโอ แล้วก็การใส่เอฟเฟกต์ให้กับข้อความ ข้อความเป็นส่วนหนึ่งของสื่อมัลติมีเดียนะโปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยมีเครื่องมือที่ช่วยให้ข้อความมีสีสันและการเคลื่อนไหวจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นการใส่สีข้อความ การสร้างเส้นขอบของข้อความ การปรับขนาด การปรับองศา การใส่เอฟเฟกต์ในรูปแบบการเคลื่อนไหว ทำให้การนำเสนอข้อความที่จะทำเป็นหัวเรื่องหรือไตเติลเพื่อนำมาประกอบวิดีโอมีความน่าสนใจและน่าติดตามเป็นอย่างยิ่ง ก่อนอื่นเราก็มาสร้าง new project นะ ในที่นี้เราจะตั้งชื่อว่า text creation นะ เราก็เลือก browse นะสร้างโฟลเดอร์เก็บไว้นะ location เสร็จแล้วก็คลิกที่โอเค ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการสร้าง sequence คลิกเมนูไฟล์ new sequence ตอนนี้เรากำหนดให้เป็น AVC HD 720 p 60 ก็ได้นะ แล้วแต่เราจะเลือกนะ เสร็จแล้วคลิกที่โอเค ก็จะปรากฏหน้าต่างตรงนี้มาให้ พร้อมที่จะทำงานละ <coughs> เราให้เรียงแบบ Icon View นะ เราจะได้เห็นวิธีการทำคลิกที่ไฟล์ New แล้วเวลาเราสร้างข้อความนะ เราต้องคลิกที่ไฟล์ New แล้วก็ Legacy Title เสร็จแล้วมันจะขึ้นหน้าต่างของ New Title มาให้ เรากำหนดความกว้างเท่านี้ก็ได้นะ 1280 x 720นะหรือความเหมาะสมของเราต่อไป สร้างชื่อในที่สร้างชื่อ Title 01 ก็แล้วกัน คลิกที่โอเค ก็จะปรากฏ Panel Title ขึ้นมา เป็นลักษณะนี้มีเครื่องมือนะต่างๆ เครื่องมือตรงนี้เห็นไหมครับ เครื่องมือนี้ก็จะเป็นเรื่องอันแรกนี่เป็นการคลิกเลือกและการหมุน อันนี้เครื่องมือสร้างรูปแบบตัวอักษร เครื่องมือวาดทรงอิสระนะ แล้วเครื่องมือสร้างไตเติลทางเรขาคณิต อันนี้เป็นรูป pen อันนี้เป็น text เป็น type tool แต่ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการจัดกึ่งกลางนะ มีอะไร มี center อันนี้แนวนอนแนวตั้งนะครับ มี distribute กำหนด ตรงนี้ก็เกี่ยวเรื่องของการจัดให้เอฟเฟกของข้อความเนาะ มี transform ปรับปรุงทรงข้อความและกราฟิก เช่นความโปร่งใส การย้ายตำแหน่ง การจัดวางและการปรับขนาด ตัว property นี้ก็จะเป็นการกำหนดคุณสมบัติของตัวอักษร เช่นรูปแบบฟอนต์ ความหนา ความเอียงของตัวอักษร และระยะการเว้นของระยะบรรทัดเป็นต้น stroke ตัวนี้ก็คือ ปรับแต่งเส้นขอบตัวอักษร นะและกราฟิก Shadow ก็แสงเงาให้กับตัวอักษรและกราฟิก นะ Background ก็ปรับแต่ง อันนี้ตัว Background ปรับแต่งพื้นหลัง Title เช่น Texture จะใช้ Texture ก็ได้ จะใช้แสงเงาหรือปรับเปลี่ยนสีได้ มาดูวิธีทำ คลิกที่ตัว Type Tool นะ แล้วมาคลิกที่บริเวณ Legacy Title ตรงนี้นะ คลิกหนึ่งครั้งก็จะปรากฏเส้นตรงนี้ให้ แล้วเราก็พิมพ์ข้อความในที่นี้เราจะพิมพ์คำว่า creation พอพิมพ์เสร็จแล้วเราก็ไปคลิกที่เครื่องมือ selection tool ตรงนี้เพื่อย้ายตำแหน่ง หรือไม่เราก็มาจัด center ตรงนี้นะแนวนอนแนวตั้งคลิกทั้งสองอันเลยก็ได้ก็จะอยู่กึ่งกลางพอดี ตรงนี้ถ้าเราขยายกรอบก็จะมองเห็น Legacy Title Style รูปแบบตัวอักษรเราก็มาคลิกนะเลือกรูปแบบ จนกว่าเราจะพอใจนะนี่เราเลือกเสร็จละ นะ ส่วนชนิดตัวอักษรนะเราก็มากลับปรับตรงนี้ได้นะ ปรับที่มันจะมีแถบเมนูอยู่ด้านบนก็ได้ หรือจะอยู่ที่ด้านข้างก็ได้ จะเป็น Font Family นะเลือกรูปแบบฟอนต์จะเอาแบบไหน ส่วน Font Family เราผมว่าเลือกแบบชลบุรีก็จะเป็นแบบนี้ นะ Font style เราแบบ regular คือแบบปกติ หรือใครจะเลือก bold ก็เป็นตัวหนา italic ก็เป็นตัวเอียง Font size เราก็กดเมาส์ค้างไว้นะ แล้วก็ปรับเลื่อนอย่างนี้ได้เลย นะ หรือจะเอาเมาส์มาคลิกที่มุมเรื่องย่อขยายก็ได้ ตัวเลขก็จะเปลี่ยนไปให้ หรือจะมุมเอียงให้เอียงหน่อยก็ได้ เอาเมาส์มาวางไว้ที่มุมห่างออกมานิดนึง จะเป็น ตัวโค้งนะ แล้วก็เราก็หมุน ปรับองศา ใส่สีก็จะเป็น color นะ คลิกที่ color ก็เลือกสี มันจะมี color picker นะ ให้เลือกสี เราก็เลือกสีตรงนั้นเสร็จแล้วก็โอเคก็จะเปลี่ยนสีให้ จะใส่เส้นขอบไหม จะมี inner stroke กับ outer stroke นะ มี type มี ถ้าเราเลือก outer ก็จะเป็นเส้นรอบนอก นะ ในที่นี้เลือก outer stroke นะ แล้วก็ปรับไซส์นะเห็นไหมปรับไซส์สีใช้สีขาว ก็สวยงามขึ้น เราก็ปิด panel ของ Legacy Title Property ไปก็ได้นะครับ close ไป ก็จะปรากฏใน panel project ตามนี้ เราก็จะเอาตัวนี้มาใช้ เราก็กดค้างไว้แล้วก็ลากมาวางไว้ที่ timeline นะครับ ลากมาไว้ที่ timeline จะอยู่ใน V1 นะ เสร็จแล้วเราก็ขยายเวลาก็ได้ให้แสดงนานขนาดไหน ก็เมาส์ไปวางไว้แล้วก็เลื่อนปรับตำแหน่ง แล้วก็ขยายมา สัก 12 วินาทีอะไรก็แล้วแต่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเมนู Windows หา panel ที่ชื่อ Effect มา เราจะใส่ Effect ให้กับตัวอักษร เราก็ไปเรา search หาก็ได้นะ transform เราเลือกแบบ transform แล้วก็ ค้นหาก็ได้ ถ้าเราโอ้โหมันเยอะ เราจะแบบนี้เราก็พิมพ์ค้นหาไปเลย เราเลือก transform เสร็จแล้วก็ลากมาวางไว้ นะ ตรงข้อความของเราเนี่ย เสร็จแล้วเราก็มาดูตรงนี้ ก็พอเราใส่เอฟเฟกไปแล้วก็จะไปขึ้น Panel Effect Control ให้เราสามารถปรับตำแหน่งปรับอะไรได้ มาดู เราคลิกเราบอกว่าให้เราตัวอักษรจะเริ่มสักนิดนึงแล้วก็มาค่อยมาใส่เอฟเฟกก็ได้ ปรับสเกล นะ ปรับสเกลปรับ stroke ปรับสเกลนะให้เป็นเท่าไหร่เราก็คลิกไป เนี่ยปรับ position ตำแหน่งให้เริ่มตั้งแต่ตำแหน่งอะไรสิ้นสุดตำแหน่งตรงไหน นะครับ หรือจะเลือก opacity ความโปร่งใส ความทึบแสง นะจะเริ่มจางมาเข้มหรืออะไรเราก็กำหนดตรงนี้ที่ opacity นะ แต่ละจุดเนี่ยเราสามารถปรับ playhead ไป จุดไหนจะเริ่ม จะใส่ effect control ตรงไหนเราก็เลื่อน playhead ไปเป็นจุดเป็นจุดไปนะ ถ้าเราใส่จุดเดียวก็จะ เป็นทีเดียวเลย แต่ถ้าเราใส่หลายจุดก็จะเป็นหลายแบบ ตรงนี้ถ้าเราคลิกตรงนี้เราก็สามารถปรับ ความทึบแสงของเราได้ ก่อนที่จบทำไง ก่อนที่จบเราก็จะไปใส่ rotation ให้มันหมุนหน่อยนึงเนี่ยก่อนจบเราคลิกที่ playhead เสร็จแล้วก็เลือกให้มันหมุนนะครับ ตรงนี้จุดนี้เสร็จมาคลิกที่ rotation ตรงนี้ก็ได้นะ เราจะปรับ เราปรับตรงพอเราคลิกที่นี้จะขึ้นจุด เราปรับตรงจุดตรงนี้ก็ได้อีกนะ ถ้าแทนที่เราจะมาเลือกตัวเลขตรงนี้ rotation เราหมุนละหมุนละโอเค เราปรับจนกว่าจะพอใจนะ เห็นไหมครับ ถ้าเราปรับตัวเลขนี้ก็ได้ หรือจะปรับจุดตรงนี้ก็ได้ ตำแหน่งของแต่ละเอฟเฟกจะอยู่ แสดงตำแหน่งของแต่ละเอฟเฟก ถ้าเราคลิกเอฟเฟกนี้เราก็แก้ไขก็ได้ หรือจะปรับเลื่อนตรงนี้ก็ได้ แทนที่จะไปเลื่อน playhead ทีนี้ก่อนที่เราจะจบ กดปุ่ม play มาปึ๊บ ปึ๊บเป็นจังหวะ พอถึงด้านนี้หมุนเห็นไหมครับ ตามที่เรากำหนดไว้ อีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ ให้หมุน เนี่ยนะครับ นี่คือตัวอย่าง ที่เราได้ทำไว้ เพราะนั้นเรามาเลือกใส่เอฟเฟกได้เลย นะเลือกใส่เอฟเฟกได้เลย เราจะเอาแบบไหนก็ได้ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการตัดต่อเสียงตัดต่อวิดีโอละ พบกันหน่วยที่ 9 นะครับ สวัสดีครับ